สวัสดีจ้ะ ยายพินพาเพื่อนๆมาผัดเป็ดเนาะ ยายพินกดคลิปผิดไปแล้วเมื่อกี้ขุด เป็ดยายพินหมักไปแล้วหมักเป็ดแล้วก็ถึงผัดจ้ะ หมักเป็ดครึ่งชั่วโมงก่อนนะจ๊ะ เครื่องปรุงก็มี ซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยตามสูตรนั่นแหละจ้ะ ยายพินกดวางกดผิดไปเลยเมื่อกี้เนี้ย ซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยจ้ะ แล้วก็ไอ้นี่ เหล้าเสี่ยงชุนจ้ะ น้ำมันน้อยเนาะต้องใส่น้ำไปสักหน่อยจ้ะ ถ้าผัดเป็ดต้องหมักก่อนจ้ะถ้าไม่หมักไม่ได้หรอกจ้ะ เป็ดไม่เหมือนอย่างอื่นจ้ะ เดี๋ยวขอฝาครอบไปก่อนเนาะ นี่จ้ะ การทำคลิปอาหารแต่ละคลิปมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพื่อนๆเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก แต่ยายพินทำมามันยังไม่มีคลิปไหนเลยที่สร้างรายได้ให้ยายพินได้อะ มีอยู่คลิปนึงทำข้าวหลามอะมีรายได้อยู่ ศูนย์จุดห้า อะไรก็ไม่รู้ยังไม่ถึงเหรียญเลยจ้ะคนดูตั้งเยอะตั้งแยะและคลิปอื่นนะยังไม่มีเงิน รายได้ขึ้นมาเลย นี่เลยยายพินก็เลยเปลี่ยนแนวทางมาทำคลิปไอ้นี่ คลิปบอนสีมันก็ยังมีรายได้มาจากการ ขายบอนบ้างแล้วก็ รายได้จาก YouTube บ้างมันก็ยังพออยู่ได้จ้ะ สำหรับ YouTube มือใหม่นะจ๊ะ คิดที่ว่าจะทำ YouTube หวังว่าจะมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยมันยากนะจ๊ะยายพินว่ามันยากอะจ้ะ สำหรับคน ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักอย่างเราคนบ้านๆอย่างเราจ้ะ อืมเค็มพอดีเลย นี่ผัดเป็ดมันต้องใส่หมักด้วยเหล้า แล้วก็ชูรสรสดีน้ำปลาซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยอะไรก็ช่างที่เราคิดว่าเราจะใส่อะจ้ะเราหมักก่อนเลยจ้ะ หมักก่อนครึ่งชั่วโมงอะขั้นต่ำนะจ๊ะ แล้วถึงเอามาผัดจ้ะพอผัดแล้วเนื้อมันจะสวยอย่างเงี้ย ผัดแล้วก็เติมน้ำไปหน่อยน้ำมันหมักๆแล้วก็ไปละลายใส่ซะหน่อย ผัดแล้วเคี่ยวให้สุกแล้วก็ตามด้วยเนี่ยจ้ะนะ น่ากินมาก เรียบร้อยละผัดเป็ดสูตรยายพิน ผัดเป็ดไม่ต้องใช้น้ำมันมากเพราะถ้าแบบมันเป็ดมันจะออกจ้ะ ถ้าเราไม่หมักก่อนเป็ดมันจะเหนียวแล้วก็จะมีกลิ่นสาบจ้ะถ้าเราหมักก่อนเนี้ยมันจะไม่สาบจ้ะ เนื้องัวก็เหมือนกันจ้ะก่อนผัดยายพินก็จะหมักอย่างนี้แหละจะช่วยให้นุ่มหวานนุ่มอร่อยจ้ะ เนื้อเปื่อยดี แค่นี้ก็เสร็จพิธีแล้วจ้ะ ราดข้าวกินได้ละไปเดี๋ยวจะเป็นตักข้าวก่อนเนาะ มาตักข้าวละ เยอะไป ขอไข่อ่อนสักหน่อย คนทำต้องกินดีๆ ปึ๊บ น้ำแกงเยิ้มๆถ้าหมักกับน้ำแกงมันจะข้นน่ากินเงี้ย ไปไป เห็นไหมน่ากินมาก ตัวชูโรงเลยจะเห็นไหมเนี่ย จะทำให้กับข้าวอร่อย เนื้อเหนียวเหนียวนะเจออันนี้เข้าไปแล้วนุ่มหมดเลยจ้ะ เนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อหมาเนื้องัวเนื้อควายจ้ะ ดูเห็นไหม โอ้ยกินไปคุยไปโหก้านกะเพรายายพินดูเนี่ย ทำงานเสร็จมืด รีบจัด วันนี้เขามีปฏิทินมาแจกแล้วนะแถวบ้านยายพินร้านขายยาขายปุ๋ยขายยา โอ้ย นี่จ้ะวันนี้ยายพินมีผลไม้ด้วยนะมะลิ ลูกละสองร้อยบาท เขาก็มีรสชาติอร่อยอยู่นะแต่ยายพินไม่ได้จะกินเนื้อเขาอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวยายพินจะผ่าให้ดูถ้าสั่งเม็ดเขามาเม็ดละสามสิบบาทยายพินกินรอบนี้รอบที่สามแล้วนะยายพินผ่าให้ดูนะ เดี๋ยวขอวางก่อนเนาะ มะลิเนี่ยเขามาถึงแต่วันพุธแล้วนะแต่ยายพินไม่ได้กินเนาะ คิดมันยังไม่แก่มันยังไม่สุกยายพินก็เลยคิดว่า มันไม่แก่แน่เลยแต่มันก็ไม่แก่จริงๆดูเนี่ย คั่วเน่าแล้วจนถึงวันเสาร์แล้วมันเพิ่งจะเริ่มนุ่มๆอร่อยเดี๋ยวชิมก่อน มันหวานหวานหอมหอมเหมือน เหมือนเนื้อลูกจันนะจ๊ะ แต่ลูกจันมันจะมีรสฝาดใช่ไหมอันนี้มันจะไม่มีรสฝาดนี่มันจะหวานแล้วก็จะหอม เนื้อเนียนๆคล้ายๆกันนะจ๊ะเนื้อเหมือนลูกจันนะยายพินกินแล้วนะ แต่มันจะมีความหวานความหอมฝ่า กินผลไม้ก่อนกินข้าว ที่สั่งมากินบ่อยๆไม่ได้ชอบกินนะแต่ว่า จะเอาเม็ดไปปลูกจ้ะ กินไปคุยไปมาคุยต่อเนาะคุยถึงเรื่องรายได้จาก YouTube เนาะ แล้วเพื่อนเพื่อนทำนะ ทำคลิปที่ว่าอย่าหวังรายได้จาก YouTube อย่างเดียวจ้ะเราต้องหวังว่ารายได้ที่เราทำจาก YouTube อ่ะมันจะเป็นรายได้งอกเงยขึ้นมาอีกจ้ะ ดั้งเดิมเลยคลิปที่แรกๆที่ยายพินทำคือคลิปกระชายจะทำเกี่ยวกับกระชายขายกระชาย ขายข้าวหอมมะลิ เพราะว่าแถวบ้านยายพินมียายพินคนเดียวจ้ะที่ทำนาหอมข้าวหอมมะลิอ่ะ แล้วก็ปลูกกระชาย หลังจากนั้นมายายพินก็ทำมาเรื่อยๆเนาะก็ได้ขายกระชายขายอะไรไปเรื่อยๆอ่ะจ้ะ ขายพันธุ์กระชาย แต่นี้มาตอนหลังก็ หยุดกระชายมาคลิปมันไม่รุ่งอะจ้ะ มาทำอาหารคลิปทำกระชายไม่รุ่งก็เลยมาทำอาหาร คุยใหญ่เลยเกิดปีไก่กินข้าวจะต้องคุยคุยเหมือนไก่อะจ้ะ พอคิดทำอาหารมันก็รุ่งอยู่ แต่มันก็ไม่ผ่านกฎสักทีพอดียายพินมาทำคลิปบอนสีตั้งสามสี่เดือนที่แล้วอะจ้ะ พอดีบอนสีมาดังยายพินก็เลยผ่านผ่านคลิปนั้นน่ะนะ พอผ่านเรียบร้อยแล้วยายพินก็ได้มีรายได้มานั่นแหละก็มีรายได้จากคลิปบอนสีเนี่ย แต่ยายพินอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ได้เยอะนะ วันหนึ่งอะได้ประมาณวันละเหรียญ อยู่ๆมายอดเงินมันก็หายไปเรื่อยๆมันก็หดนะ ยอดเงินจาก YouTube มันไม่ได้งอกยืดงอกยาวเหมือนยอดตำลึงหรือยอดผักบุ้งบ้านเราในทุ่งนาบ้านเรานะ ยอดมันหดได้จ้ะ จริงๆยายพินขอเถียงเลย ความจริงยอดของยายพินนะมันน่าจะถึงร้อยดอลลาร์แล้วนะเขาบอกร้อยดอลลาร์แล้วเราถึงจะได้มาเป็นเงินนะ มันก็จากห้าสิบก็ลดลดลงมาเหลือสี่สิบฝ่าแล้วก็ขึ้นมาถึงห้าสิบพอถึงหกสิบมันก็ลดมาเหลือห้าสิบจ้ะ ลดมาลดไปเนี่ยสามสี่วันเนี่ยพออย่างวันนี้ขึ้นมาปุ๊บ อีกสองวันต่อมามันก็ลดยายพินก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่ามันคืออะไร แล้วก็ยายพินผ่านกฎมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเดือน เดือนกันยาหรือเดือนตุลา เดือนตุลายี่สิบสองตุลา ยายพินทำคลิปมาเนี่ยมันก็ นานแล้วเดือนฝ่าแล้วที่ผ่านโฆษณามาแต่ยายพินก็ยังไม่ได้พินมานะ ก็ยังไม่รู้อะไรได้มันเป็นยังไงถึงบอกเพื่อนๆชาว YouTube มือใหม่สมัครเล่นน่ะที่หัดทำหัดอะไรอ่ะ เราต้องมี อะไรที่มันแบบว่าพอจะงอกเงยมาเป็นของเราได้อ่ะจ้ะเดี๋ยวพินชิมก่อนเนาะอร่อยไหม อืม ฝีมือยังอร่อยเหมือนเดิม ดูเนื้อเป็ดของเจ๊พินเนี่ย เนื้อดุ้มนุ่มนุ่มเด้งเลยจ้ะการหมักก่อนนะ เป็ดนี่เป็นเป็ดตัวเมียมันก็เลยมีไข่อ่อน อร่อยมาก ไงยายพินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะที่ติดตามรับชมยายพินมาแล้วก็เป็นกำลังใจกันมา ยายพินก็เลยอยากบอกเพื่อนๆว่าไหนๆเราจะทำ YouTube แล้วให้เรามีรายได้เสริมมาอีกสักทาง จ้า จ้า จบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะมีคนมาหายายพินจ้ะ